เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ในเรื่องทรงกลมฟ้ากันนะครับ ก็คือวาดทรงกลมฟ้า Celestial Sphere ของผู้สังเกตที่อยู่ในละติจูด ไฟเท่ากับ สิบห้า องศาเหนือ ละติจูด สิบห้า องศาเหนือนี้ก็คือตอนกลางของประเทศไทยโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูว่าทรงกลมฟ้าจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะวาดวงกลมโดยใช้วงเวียน ให้มีขนาดเหมาะสม ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็เอา รัศมีประมาณ หก เซน เพื่อความเหมาะสมกับหน้ากระดาษของอาจารย์นะครับ เราก็ เราก็จะลากวงกลมในสองมิติเข้าไป ค่อยๆลากนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลากเสร็จแล้วนะครับ สเต็ปที่หนึ่งลากวงกลม ต่อไปเราลากแบ่งครึ่งวงกลมเป็นสองส่วน โดยผ่านจุดศูนย์กลางที่เราวาดไว้ เวลาวาดเราต้องดู ให้มันดี ก็คือต้องมีเส้นสัมผัสตรงนี้กับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของวงกลมเนี่ยต้องแตะกับขอบวงกลมพอดีนะครับ เราก็จะลากปึ๊บ ลากเสร็จ แล้วก็แบ่งครึ่งข้างบนข้างล่าง แบ่งทรงกลมออกเป็นสี่ส่วน เหมือนเดิม นะครับ ปึ๊บ เรากำหนดให้จุดทางซ้ายมือเราเนี่ยคือ ทิศเหนือ และจุดทางขวามือเนี่ยคือทิศใต้ ส่วนจุดข้างบนเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ Z ซึ่งย่อมาจาก จุดซีนิตนะครับ จุดซีนิตนี่เราจะใช้คำว่า จุด จอม ฟ้าก็ได้นะครับ หรือ หรือ จุด เหนือ ศีรษะก็ได้นะครับ ใช้ได้สองอัน ส่วนข้างล่างเราใช้สัญลักษณ์ตัวนีต้าคือตัว N หางยาวนะครับ ตัวนี้ก็คือ อ่านว่า เนเดอร์ ซึ่งอันนี้ก็คือจุดจอมดิน จุด จอมดิน จุดนี้ก็อยู่ ใต้ฝ่าเท้าเราลงไปนะครับที่ข้างล่าง ต่อมาเราก็จะลากเส้นขอบฟ้า เส้นขอบฟ้าก็คือเส้นที่ ท้องฟ้าจดกับผืนดินหรือท้องฟ้าจดกับผืนน้ำนะครับที่เราเห็น โดยเราก็เริ่มต้นจาก เริ่มวาดลากไปที่จุด Z แล้วก็กลางวงเวียนที่จุด N นะครับ แล้วเราก็ลากตรงกลางๆข้างหน้าเนี่ย เราลากให้เป็นเส้นทึบแต่เรายังไม่ลากเต็มวงนะครับ ลากแค่ประมาณส่วนหนึ่งก่อน ข้างหน้า แล้วก็ สลับเอาจุดหมุนมาอยู่ที่ตัวนีต้า หรือเนเดอร์แล้วก็ลาก ส่วนที่ลึกเข้าไป เพื่อให้รู้ถึงความเป็นสามมิติเราใช้เส้นประ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ จากนั้นก็วาดต่อให้เต็มวง คือตรงนี้จริงๆมันเป็นวงกลมแต่ถ้าเรามองบางมุมแล้วเนี่ยมันจะต้อง ตรงนี้จะต้องมีลักษณะเหมือนเป็นวงรี เราก็ใช้มือวาดต่อเอง ให้มันเต็มวงนะครับ ที่เราต้องการใช้วงเวียนลากเพื่อว่าเราต้องการจุดตัดที่ มันแน่นอนนะครับในการทำงานในระดับสูงต่อไป อันนี้วาดเสร็จแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นขอบฟ้า หรือ horizon นะครับ horizon หรือเรียกว่า เส้นขอบ ฟ้า ต่อมาเราก็ลาก ผู้สังเกตอยู่ที่ละติจูด สิบห้า องศาเหนือเนี่ยนะครับเราต้องรู้เลยว่า ขั้วฟ้าเหนือหรือ เอ็น ซี พี เนี่ยจะอยู่สูงจาก ทิศเหนือขึ้นมาเท่ากับละติจูดในข้อนี้ก็คือ สิบห้า องศาเหนือเราก็จะมาวัดมุมกัน นะครับวัดมุม วัดมุม นะครับ สิบห้า องศาเหนือก็อยู่ตรงนี้ จุดเอาไว้ แล้วเราก็จะลาก ผ่านจุดศูนย์กลาง ให้ไปแตะขอบของ ทรงฟ้าของเรานะครับ ปึ๊บ ลากเสร็จตรงนี้ก็จะ ทำมุม สิบห้า องศานะครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือจุด เอ็น ซี พี เอ็น ซี พี ก็คือย่อมาจาก North Celestial Pole นะครับ หรือภาษาไทยก็คือขั้วฟ้าเหนือ ตรงนี้แหละจะมีดาวดวงหนึ่งอยู่ใกล้ๆ ดาวดวงนี้ก็คือดาวเหนือ ดาวเหนือหรือโพลาริสนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง เอส ซี พี ตัวนี้ก็คือ ย่อมาจาก South Celestial Pole หรือขั้วฟ้าใต้ ขั้วฟ้าใต้ ที่ขั้วฟ้าใต้นี่ไม่มีดาวเด่นนะครับ ไม่มีดาวเด่น แต่ก็มีวิธีหาขั้วฟ้าใต้ได้จากกลุ่มดาวอยู่ละแวกนั้น คนที่อยู่ในซีกโลกใต้ เช่นประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็ต้องมีวิธีการหาขั้วฟ้าใต้จากกลุ่มดาวรอบๆนะครับ ต่อมาเราลากเส้นตั้งฉาก ลากเส้นตั้งฉากกับเส้นแนวเส้นตรงนี้นะครับ เวลาลากเส้นตั้งฉากก็ดูให้ขีดเนี่ยมันขนานกับเส้นที่เราต้องการ เราก็ลาก ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา ลากเส้นตั้งฉากนะครับ ผู้สังเกตจะต้องอยู่ที่จุดศูนย์กลางทรงกลมฟ้าเสมอนะครับ จำไว้ผู้สังเกตต้องอยู่ในทรงกลมฟ้าและอยู่ที่จุดศูนย์กลางของทรงกลมฟ้า ต่อมาเราก็จะลากนะครับ เส้นเส้นหนึ่ง เส้นนั้นก็คือศูนย์สุดฟ้าโดยเอาจุด จุดหมุนของปลายวงเวียนไปที่จุด เอ็น ซี พี แล้วก็มา มาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราลาก ลากเส้นตัด เราต้องการจุดตัดเนี่ยให้แน่นอนนะครับ เพื่อในการทำงานระดับสูงต่อไป อีกฝั่งหนึ่งก็ย้ายมาจุดหมุนมาที่ เอส ซี พี แล้วก็ด้านที่อยู่ด้านหลังเราก็ลากเป็นเส้นประครับ จากนั้นก็ทำให้มันเต็มวง ที่สำคัญคือจุดตัดตรงนี้ จะเกิดเป็นทิศที่เรียกว่าทิศตะวันออก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทิศที่เรียกว่าทิศตะวันตกนะครับ ทิศ ตะวันออกและตะวันตกในทางดาราศาสตร์เนี่ยเกิดจากเส้นเส้นนี้ ที่เราเรียกเส้นว่าเส้น ซี อี เนี่ยนะครับตัดกับเส้นขอบฟ้า นะครับซึ่งทิศตะวันออกและตะวันตกเนี่ย จะ ทางดาราศาสตร์เนี่ยจะตรงกับนิยามของทางภูมิศาสตร์คือถ้าเราอยู่บนพื้นโลกแล้วเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ เรากวาดมาทางขวามือ เก้าสิบ องศาก็จะเจอทิศตะวันออก จากทิศตะวันออกกวาดมาทางขวามืออีก เก้าสิบ องศาเจอทิศใต้ จากทิศใต้ก็จะมาเจอทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือตรงกันพอดี แต่ในทางดาราศาสตร์เนี่ยทิศตะวันออกตะวันตกเนี่ยเกิดจาก เส้นศูนย์สูตรฟ้าหรือ ซี อี เนี่ยตัดกับเส้นขอบฟ้านะครับ ศูนย์สูตรฟ้าก็ย่อ ซี อี ก็ย่อมาจาก Celestial Equator หรือ ศูนย์สูตรฟ้า ศูนย์สูตรฟ้านี่แหละก็คือเส้นศูนย์สูตรของโลกนะครับขยายขึ้นมาในท้องฟ้าเป็นเส้นเดียวกัน นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทรงกลมฟ้าของผู้สังเกต ที่อยู่ณละติจูด สิบห้า องศาเหนือตอนกลางของประเทศไทยแล้วนะครับ ข้อสำคัญก็คือว่าเราจะมองเมื่อคนผู้สังเกตที่อยู่ละติจูดนี้มองไปทางทิศเหนือเนี่ยสูงขึ้นมาเท่ากับละติจูดอันนี้ก็คือ สิบห้า องศาเหนือเนี่ยจะเจอขั้วฟ้าเหนือ เอ็น ซี พี และตรงนั้นเนี่ยก็จะมีดาวเหนืออยู่ นะครับ ที่สำคัญก็คือทิศตะวันออกและตะวันตกเนี่ยเกิดจากเส้นสุดสุดฟ้าตัดกับเส้นขอบฟ้านะครับ ในทางดาราศาสตร์ทำอย่างนี้แล้วก็จะสามารถเอาไปใช้ใน ดาวอื่นๆเช่นดาวอังคารได้หรือใช้ที่ขั้วของดาวได้ ซึ่งการกำหนดทิศตะวันออกตะวันตกแบบนี้ก็จะตรงกับ ทิศตะวันออกตะวันตกของภูมิศาสตร์ นะครับอันนี้ก็ ก็จบตัวอย่างที่หนึ่งเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนลองกลับไปทบทวนดูตัวอย่างนี้ยังไม่ยากนะครับค่อยๆดูต่อไป